สอบเชือกนี้ด้วย ว่ามันจะชัดแค่ไหนนะ 5 4
3
3
2
2
1 เอาเลย
1
Sorry ass DJ.
อยู่ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป 2 วัน เพราะว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็วันนี้เราจะเอาว่าวตัวนี้มาทดสอบลมแข็งพายุฝน ว่ามันจะไหวทานได้หรือเปล่า แล้วก็เวลาไปแข่งบังหมัดจะชนะหรือเปล่าเพราะบังหมัดทำว่าวไอ้นุมาแล้วบังหมัดทำว่าวงเดินขึ้นสูงมาแล้วจะมาวัดกับของบังเอียดตัวนี้ถึงว่า ให้รู้กันไปเลย ว่าของหมัดของบังเอียดของใครสุดกว่ากันฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยว่าขึ้นผางอยู่ไหมทุกคนไป
วันนี้ไม่ตัดหญ้าเลย
วายฮีดเอาไม่ใช่ มาทุกคน ขึ้นอยู่แล้วมันทีเดียวพัดลมดี
ลุกหมัดเบอร์
อย่าไปกลัวบังลันบังลาคิงเอง ทีเดียวบางชื่อบังลัน ไม่มีทีสองทีสามแน่ ลมดีบังลันเด้อ เฮ้ยไม่ติดบังลันไม่มีอะไร อ๋อลง
ช่องเซ็ง
บังลันบอกว่าช่องเส้นกันทุกคน
มีปัญหาช่องเซ็งนี่
ใช่มีปัญหาอะไรเพราะช่องเส้นนี้
ช่องเซ็งกับบังเอียดเนาะ
ตากล้องเราบายแล้วตากล้องเราเข้าร่มแล้วทุกคน บางเปาวิ่งไปเปิดน้ำทีบางเปา
บิสบิสบิส
น้องวาก็ได้น้องวาก็ได้บางเปาช้าเลย บางนั้นเร็วๆลงมา แต่ว่าลมมันกำลังหมุนๆอยู่นะ
ลมไปขวา
บางนั้นเร็วๆลงมา
ลมมาแล้วปล่อยเลย
หนึ่งสองไหมเดี๋ยวใจเย็นๆหนึ่งสองสาม โอ้ขึ้นโคตรดีทุกคน
บ้านเดี๋ยวผ่านนะเอาเลย
ขึ้นแล้ว
มาแรงพลิกทีเดียวพอ บอกแล้ว
ตายที่บ้าน ปัดไม่โดนนะ
เอา
อ๋อทำไมเป็นวะ อ๋อมันหาลมไหมบ้างพิษ
มา
ดังดีด้วยพิษเอง
ไม่รู้ใครทำ
ใครวะ อ๋อ เฉียวไหมพิษ
เออ
ฮะเห็นวันนั้นไม่เฉียวพิษ
วันนั้นก็
อ๋อแต่ว่าลมมันไม่ค่อยดีอยู่นะ
ลมมั่ว
อ๋อมันโดนลมตบทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยให้ถึงลมบนก่อนเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเฉียวหรือไม่เฉียวโอ้ยโดนลมตบพิษเลยพิษเออ โอ้ยแทงพิษเออโอ้ยพิษ โอ้ย โอ้ยเอาเฉียวพิษ อ๋อเฉียวพิษ
ต้องแบบพี่ลงแก่เลย
ชิบหายพิษเลย
สวย
โอ้ยมึงนั่นเออมึงนั่นมันเฉียวเบอร์ มันเฉียวได้ไงไม่รู้แต่ว่าแทงดีอะ ทุกคน
เขียนก็ลง
ฮะ
เขียนก็ลงไงเล่นมา
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเฉียวยังไงเดี๋ยวทำแทงดูก่อน แต่ว่าลมมันแปลกๆน้องพี่เนาะ
อันลมตก
มันเฉียวเพราะว่าลมหรือว่าเฉียวเพราะว่าว่าวไม่ขึ้นดีวะ แต่ว่าผมเห็นแล้วมันขึ้นดีอยู่แล้วอะทุกคน มาเราวัดเกดูนะ มาเราวัดเกดูผมขึ้นมาเล็กเล็กนี่ป่ะเล็ก มึงเฝ้าเล็กวัดเกก่อน
ออกออกออก
ฮะ
เจ้าวันหยาม
อะไรล่ะ
ไม่ต้องเล่น
ไม่ใช่เล่นแถวไอ้น้ำมันนั้นนะ ไอ้คนวัดเกวัดเก
อยากเล่น
เอามาด้วยมา วัดเกวัดเก ด้วยมาด้วย ด้วยมาเฉียวแล้วมา เอาเอา เอา เอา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  เอาแล้วพิษมาแล้วพิษ มาแล้วพิษมาแล้วพิษ มาแล้วพิษ เอาเฉียวได้แล้ว ต้องแก้นี่เหมือนว่าเนาะ
ไปขึ้นลมแก่ไหม
ไปอยากเล่นน้ำ
ไม่เราไว้มันเป็นนู้นอะไรนึงลอกปากเองอะ
ไปอยากเล่นน้ำอ่ะ
ไม่ได้ลูกมันเป็นน้ำขี้
เล่นน้ำ
นั่นเราแทงแล้วแทงแล้วแต่ว่ามันเฉียวนิดนึง มันพลัดได้แล้วนะเดี๋ยวมึงจะต้องแก้ก่อนมึงนั่นไม่ได้แล้วไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
เอาลง
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
เด็กไอ้เป้า
เรียบร้อยติดแล้ว
เอาเลยล่ะ
เงียดดึงไง
หาดึงเหรอ
ดึงเบอร์ขึ้น
เอาไงดิ
เอาแล้ววิ่งเร็วปั๊บ
อะไรพิษดึงเบอร์ขึ้นอะไรติดต้นไม้แล้ว
ก็ติดแล้ว
เนี่ย เทียบเลยตากล้อง ตากล้องมองเห็นแล้วพูดดึงเบอร์ขึ้นถึงว่า
ไปเก็บ
เกาหลี
เมียดดึงเลย
ไปเรามาก่อน ลองเชือกมั้ง เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงดูว่าจะหลบมาไหมนะ ลมแรงด้วยเกาหลี ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไป ล็อกคอ ฮะ
เอา
ไปไหนมัน
เอาดิเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะตึงไหม มันลอยอยู่หรือติดอยู่ ดึงให้ขาดเลยผมคิดไปได้เหรอ อุ้ยตากล้องชัดเจน มันหล่นไหมไม่รู้
ไปเย็นด้วยไป
แต่ดึงให้ขาดเลยไหม
ไม่ขาดนะ
โอ้ขึ้นหลาที่ตากล้องเหรอติดต้นไม้ล่ะ
ทุกครั้งเลยนะ
ไม่หล่นแล้วแต่ว่า
ไม่หล่นเลย
หล่นไหมไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน เราจับก่อน หล่นไหมตากล้องมา ดึงเลยเนาะ พังไหมไม่รู้
ดึงให้สุดแรงเลย
ฮะ หลุดไหมไม่รู้ครับ
บังลันอ่ะ
เมื่อวันนั้นกับผมพิษไปดูอยู่ แต่มัน อะ เป็นไงบ้าง เอาได้ไหม
บังเอียดใครดูนะบังเอียดใครดูนะ
ฮะ เนี่ยมาทุกคนดึงเหรอ โอเค เอายากจังวะตากล้องบอกเอายาก ได้ดึงเลยใช่ไหม นี่ปลาเล็กนี่ก่อนลกไปอยู่นู่นเดี๋ยวมันชุด มาดูกันว่าว่าวกับบังเอียดใครจะตึงกว่ากันแล้วก็เราทดสอบเชือกนี้ด้วย ว่ามันจะชับแค่ไหนนะ5 4
3
3
2
2
1 เอาเลย
1
ดูเงี้ยครับ ขาดเร็วครับ ลุกเลยแบบแข็งเลย
หลุดไหมไม่รู้ว่าเราแต่ว่า
หลุดเลย
มาดูว่ามันขาดตรงไหนเดี๋ยวมาอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวมันไงขดเราไหมเดี๋ยวเรามาดูว่ามันขาดตรงไหนนะ มาดูว่าเชือกนี้มันชับจริงหรือเปล่า
สี่ปะ
มันบางทีแล้วครับตอนนี้ มาดูนะว่ามันจะขาดตรงไหน ขาดที่ข้อต่อหรือว่าขาดที่สายอกหรือว่าขาดตรงไหน
อันปะ
มันบอกว่ามันขาดตรงไหน
ปะ
ครับ
มันคิดว่าเขาชื่อใจอดแน่นอน
มันเออ อุ้ย อุ้ยขาดมายาวนะ อุ้ยตากล้อง ตากล้อง เรียบร้อยตากล้อง ขาดตรงนี้ทุกคนไม่รู้ตรงไหน แต่ว่าเราไม่รู้ได้ไหมเรียบร้อย
ไปเลย ไม่ได้
มาแล้วทุกคน ทำเพื่อที่นี้
ไปเอาว่าวดิ ไปเอาว่าว
ครับ ใช่อะ มาตากล้อง เอาได้ไหมอ่ะ
ปิดแล้วไหมปิดก่อนนะไหม
ไม่ปิดพามา
ว้า ลงไปด้วย
ไม่ต้องอยู่นี่
อยู่นี่
เดี๋ยวพาไปดูกับผมคิดเปล่า ไม่ได้เลยลูก ป้าจะนี่ถ่ายคลิปอยู่นี่
ลงไปด้วย
ไปพื้นลาวอ่ะหรือเปล่า
ไปกับเปอร์
ตากล้องโอเคไหมโอเคนะมา เดี๋ยวเราจะไปดูวิทย์เอาให้ริฟันขึ้นนะ ไปดูครับทุกคนว่ามันอยู่ยังไง สุดท้าย เป้าแข่งของเรา ได้แข่งไหมล่ะมึงหมาดร้องแน่เลย อยู่ต้นสูงไหมวิทย์ เอ้ยโอ้โหบาส ทุกคน ปัญหาใหญ่แล้วมึงเห็น โอ้โหทุกคนดู เรียบร้อย เราต้องหาผู้ช่วยแล้วจังหวะนี้ทุกคน ผู้ช่วยของเราก็คือบังหมาดเดี๋ยวเราค่อยบังหมาดมาขึ้นคลิป OT EP ต่อไปคลิปนี้มีขอตัวลาไปก่อนจะเป็นจริงปิ้ง